ยาวไปกับทีมงานบ้านใหญ่ครับผม นำทีมโดยพี่โด่งฮะ วันนี้ลันลาเต็มที่สลากพัดเจริญเมืองครับ ทีมงานเสื้อขาวกันเต็มที่เลยเอาใจกับวัยรุ่นทุกกลุ่มทุกเหล่าฮะ <laughs> ยาวไป
មកជាមនុស្សចក្រមតាបានយ៉ាងណាមិនត្រូវតែក្រ
สายบุญสายบุญนะ
យេថាអយជឿតាមទឿន ហើយមានគិតគិតគិតចេះរស់ស៊ី
เชื่อเฮ้
ស្រីសម័យសពថ្ងៃមានមរស័យជីរស់តែគ្នាមានមានតាមចូលមានមានតាមជាតាមគុំរាល់គ្នាដល់វេលា
ยาวไปครับผมวันนี้ครับ
ជាមនុស្សចក្រមតា
ขอบคุณทีมงานรถแห่ไทยหรือมิวสิกด้วย
ចាស់
เรื่องเสียงนี่ดีครับ
អយជឿតាមទឿន ហើយមាន
เต็มที่กับทีมงานบ้านใหญ่วันนี้จะหนักจะเต็มครับผม เชื่อ วัยรุ่นหน้าตาดีเอาใจกับสายบุญกันด้วย สุดยอดกับสายบุญครับทีมงานบ้านใหญ่ จะหนักจะเต็มกันวันนี้ วัยรุ่นหน้าตาดีๆกันทั้งนั้นเลย
មកជាមនុស្សចក្រមតាបានយ៉ាង
ขอบคุณเพื่อนทุกคนครับผมขอบคุณมิตรภาพดีๆ
អយជឿតាមទឿន ហើយមានគិតគិតគិតចេះរស់ស៊ីវ័យรุ่นប្រុសស្រី
แล้วพบกันใหม่ครับทีมงานบ้านใหญ่ทุกท่านครับผม
សៃជីរស់តែគ្នាមានមានតាម។